นี่ครับ มันออกจนได้ครับท่านผู้ชม ครับโอ้มันมาออกทางนี้ครับท่านผู้ชม โอ้พออีกแล้วครับ นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้ม อ้าวท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อมันคลุก เหยื่อมันคลุก เหยื่อมันคลุกไผ่สีทองครับท่านผู้ชม นี่ครับฝนตกลินๆเราก็ยังได้กินครับ วันนี้ผม ไผ่สีทองนี่ต้องไผ่สีทองต้องบอกก่อนนะบางคนทักมาบอกว่าเอ๊ะไผ่สีทองนี่คือหัวเชื้อหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับไผ่สีทองนี่ชื่อผมเองครับ โอเคครับไผ่สีทองก็ชื่อผมอันนี้เป็นผงผสมมัน ข้าวโพดมั่งอะไรมั่งได้หมดนะครับ นี่ครับโอ้ไอแปลงนี่ครับ โอ้นี่ครับ วันนี้ผมไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับมี สวัสดีครับสวัสดีพบกับผมเช่นเคยครับไผ่สีทองครับวันนี้ก็พานานาลุงป้านาอาทุกคนเนาะ มาดักหนู ฝนตกครับฝนตกมาสองสามวันแล้ววันนี้ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่ หาทางยากครับถ้าฝนตกอะครับต้อง ดูดีๆอะไม่ไม่ วัดดวงเลยก็ว่าได้เก่าใหม่เราใส่อย่างเดียวครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อมันคุกครับ อ่าเป็นผงผสมของผมเองอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูหมายครับ นี่ครับผมผสมมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็น มันสำปะหลังเราเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับมันสำปะหลังเรา เห็นไหมปอกเปลือกเรียบร้อยครับหรือจะเป็นข้าวโพดก็ได้ครับ หรือว่าบางคนชอบใส่แบบว่าข้าวเปลือก อ่อยกองอย่างนี้ก็ได้ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดประมาณเหรียญสิบนะครับแล้วก็ผสมแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ อ่า มันจะเพิ่มความหอมความอยากของมัน เนาะแล้วก็ไอ้ผงที่เหลือเนี่ยที่ว่าเหลือจากการเขย่านะครับเราก็จะเอามาโรยกับ ประมาณอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเห็นไหม อ่าอันนี้เป็นรูมันครับนี่ ก็เดี๋ยววัดดวงกันเลยไม่รู้เก่าหรือใหม่ครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดักครับหมายของผมก็เป็นป่ามันครับป่ามันวันนี้ใช้มันเลยครับเพราะว่าข้าวโพด หายากครับ ข้าวโพดหายากฝั่งนี้เป็นทุ่งนาครับนี่ ผมจะดักเลาะออกไปนี่นะครับนี่ดักเลาะออกไปนี่เลย นี่นะครับดักประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผมว่าน่าจะอยู่ครับดูจากร่องรอยขนาดฝนตกมันยังมี รอยกัดรอยกิน นี่ครับ ถ้าเป็นหนูครัวก็หนูครัวค่อนข้างที่จะใหญ่ อ่าครับ ผสมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเหยื่อมันคลุกครับ ไผ่สีทองครับ ครับท่านผู้ชม ดักบริเวณนี้หน้ารู นี่ครับท่านผู้ชม แม่มาเจอ มิม ค่อนข้างหลังที่จะใหญ่เหมือนกัน ดูครับท่านผู้ชม โอ้โห ถ้าฝนไม่ตกนะครับผมเอาไปแล้วเนี่ยหัวน้ำหวานดีด้วย มา โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดักต่อเนาะ ก็ ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ก็เอาเรื่องอยู่ ทางมันก็จะอาเก่าๆหน่อยเพราะว่าฝนมันตกเราไม่แน่ใจครับต้องอาศัยสุ่ม แต่บางอันก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลุมสุดท้ายผมว่าเป็นรูหนูแปลงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกัน นี่ครับ รู ใหญ่มากครับนี่ ใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูสักประมาณ สี่นิ้วพอดีแล้วครับนี่ รูมันครับสี่นิ้ว ก็ดักไว้ประมาณนี้ครับ โอ้ยมาลุ้นกันก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันครับ ก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้พบกับผม ไผ่สีทองเนาะตอนนี้เราก็มายามหนูรอบแรกครับ โอ้โหบรรยากาศตอนนี้น้องพีเป็นไงลูกฝนตกเหรอ โอ้โหฝนก็ตกด้วยวันนี้มากับลูกชายครับแล้วก็ภรรยาคนนึง มันไกลบ้านหน่อยก็เลยมาหลายๆคน ฝนตกครับท่านผู้ชม แล้วก็เดือนหงายด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ หลังแรกของอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ตกครับลงรถมาตลอดเลยครับตอนนี้ ไม่ขาดสายเลยครับ รอลุ้นกันก่อนเพราะว่า ถ้าเกิด ฝนไม่ตกเราก็มีลุ้นมากกว่านี้ครับเผื่อหนูน้อยมันติดแล้วก็กดออกครับ ไปครับไปดูหลังต่อไป โอ้ยหลังที่สองล้อมป้อมนะครับท่านผู้ชม น้องพีมาถือกล้องให้พ่อ ถือกล้องให้พ่อ โอเคครับถือพ่อมาเลย นกถูถูไฟฉาย เออ หลังหลังที่สองลอมปอมครับ
โอ
เป็นหนูปุกใหญ่ครับ
้ โอ้
นี่ครับผลงานเหยื่อมันคุกไผ่สีทองครับฝนก็กำลังดินเลยครับ
โอ้
โอ้โห มดก็กวนเอาเรื่องอยู่ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเหยื่อก่อน มาได้หนึ่งแต้มครับนกโชว์ดิ
ตะกี้ได้ยินเสียง
โอเคครับเดี๋ยวเราเอ๊ะ ไม่ทราบว่าคล้ายๆแถวๆนี้นะครับ ผมดักไว้อีกหนึ่งหลัง นี่ครับ โอ้ย ลั่นพลาดครับท่านผู้ชม โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับลั่นพลาดครับท่านผู้ชม พลาดมาหลายหลังแล้วครับแล้วก็ฝนตกนะครับตอนนี้ทยอยลงเม็ดมาเลยครับท่านผู้ชม ได้แค่แต้มเดียว โอ้ย กลับสิบกว่าหลังครับท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวยังไงแล้วก็ มาลุ้นกันอีกทียามเช้าครับฝนทยอยลงเม็ดมาเรื่อยเลย นี่ หมายนี้ผมก็ว่าเป็นหนูแปลงครับก็ยังไม่ออกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา มาลุ้นเช้ากันอีกรอบนึง อ้ายท่านผู้ชมครับหลังสุดท้ายเอาเรื่องจนได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ พลาดจนได้ครับ ขนาดฝนตกนะครับเนี่ย โอ้โหผมรอดจนได้ครับผมจอบมาหลาย รอบแล้วครับอีกตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวให้ลูกชายถ่ายให้ดูก่อน นี่ครับ มันออกจนได้ครับท่านผู้ชม
โอ้ตัวใหญ่
โอ้โหตัวดูตัวครับ
ซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆเออ
โอ้โห เป็นไง พลาดผมจนได้ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเหยื่อกับท่านผู้ชม เปลี่ยนเหยื่อเป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับอยู่มานานแล้วครับนี่โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย นี่เทียบกับแขนผมนี่ครับ โอ้โห เป็นรูมันครับที่ผมบอกว่าเป็นรูไอ้แปงครับ นี่ครับอ่ะ อ่ะนกเธอ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าครับ เมื่อคืนก็มายามได้แค่สองตัวได้หนูแปงไปตัวหนึ่งครับเป็นหมายที่ผมบอกว่าเป็นรูไอ้แปงก็ไม่พลาดจริงๆด้วยครับ ฝนมันตกครับตกลินๆหมดคืนเลย ที่เพิ่งมาตอนหัวค่ำนี่ครับ เพิ่งมาตอนนั้นอ่ะเพิ่งหยุด ก็ได้ผลงานมาสองตัวครับเมื่อคืนก็ถือว่า โอเคอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับได้มาสองตัวขนาดจัมโบ้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ไอ้แปงครับเป็นรูที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นไอ้แปงครับสองตัว โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นผลงานตอนเช้ากันครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไว้ใต้เบาะก่อน เอาละครับจะหมานหรือเปล่า นี่ครับ โอเคครับไปลุ้นกันครับ โอ้โหเห็นแต่ไกลเลยท่านผู้ชม ไม่ออกมารูนี้เลยครับ เนี่ยครับไม่ออกครับ โอ้โห เมื่อคืนเนี่ยผมได้ข้างบนนะครับไอ้ธงข้างบนนะ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนก่อน อ้าว รออีกแล้วครับโอ้มันมาออกทางนี้ครับท่านผู้ชม รออีกแล้วครับ เหยื่อมันคลุก ไผ่สีทอง นี่ครับเมื่อคืนผมก็ได้ตรงนี้อีกครับเนี่ย เป็นไอ้แปลงด้วยครับเมื่อคืนผมได้นะ โอ้ผมวางผิดตำแหน่งไปหน่อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โหมันมาออกข้างบนนี่เอง นี่ครับโหนี่ก็อีกขุยนึง นี่ครับ โอ้โหเสียดายครับ ไปวางข้างล่างซะได้ครับผมอะ ไม่เป็นไร แต่ก็ถือว่ายังได้ครับนี่ครับ โอเคครับพยายามกันต่อเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ไปครับไปดูหลังต่อไปครับ แม่ หลังนี้ ไม่ติดครับท่านผู้ชมนี่มีรอยมากินมันอยู่นู่นนะครับ แม่มันเลยของผมไปได้ยังไง โอเค ไม่เป็นไรครับ โอ้ยหลังนู้นก็ ผมดักไว้ไม่ติดเหมือนกันครับ โอเคครับผมขออนุญาตเก็บกับดักก่อนครับเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูหลังนี้ กันเลย โอ้ กินเหยื่อหมดครับ <laughs> ให้มันกินยังไงไม่ลั่นวะ ผมก็เอ๊ะไม่ได้ทำเดือยลึกเด้ โอเคครับไม่เป็นไร ไปดูกันยาวๆหลังนี้ ปั๊บ ว้าย ลอมปอมครับท่านผู้ชม นี่อุ้ย อู้ หัวหายครับ โอ้ นี่ครับ มาอีกหนึ่งแต้ม อ้าว อันนี้ลั่นครับแต่ไม่ได้ตัว โอเคครับ อุ้ยมันไปออกรูนู้นนั่นน่ะ เนี่ยได้มาแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม จัดการก่อนครับ นี่ครับได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ ก็ไซส์เออ มันอ้วนอยู่แต่ไม่รู้หัวมันหายไปไหนนี่ <laughs> หนีบหัวแตกเลยเหรอโอเคครับใส่ไปในถุง ครับไปเราไปดูหลังต่อไปกันครับ หลังต่อไป โอ้โหเห็นแต่ไกลเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมาอีกหนึ่งแต้มแล้วเหยื่อมันคลุกไผ่สีทอง นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่ดีนี่ นี่นี่ดุ้ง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 โอเคครับเป็นไงครับมาอีกหนึ่งแต้มครับ ฝนลินลินครับยังกินเลย โอเค จัดการก่อนนี่อ้าวใส่ไป โอเค ไปไปดูหลังต่อไปครับ นี่ครับสองธง หลังมิมยังอยู่ครับ โอ้หลังนี้ ไม่ลั่นครับ มีรอยกิน โอ้ย หลังนี้มากินครับแต่ไม่ลั่นครับท่านผู้ชม เหมาะมากเลยครับ มันดันกลับผมด้วยเนี่ย แม่เนื้อรูมันอยู่ด้านไหนครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับ ครับอืมไปไปดูกันต่อ ลั่นพลาดไปอีกสอง โอ้สองหลัง <coughs> อยู่ในนี้ครับหนึ่งธง แถวนี้ทางไม่ค่อยดีอ้าวท่านผู้ชมครับ มาอีกหนึ่งแต้ม ตัวรุ่นๆเลยครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับเหยื่อมันคลุก เหยื่อผงสำหรับคลุกมันข้าวโพดข้าวเปลือกได้หมดครับ ได้มาอีกแล้วแต้มนี้ ปึ๊ก ไป อันนี้ โบราณ โบราณเลยเหยื่อหมดพร้อม โอเค โอเคครับเดี๋ยวขอใส่ถุงก่อน บรรยากาศยามเช้าครับ มาดูตรงอีกหลังนึงเลยดีกว่าใส่ทีเดียว ใส่ทีเดียวเลย หลังนี้ ตรงไหนวะ อุ้ยลั่นแล้วครับแต่ว่าไม่รู้ติดหรือเปล่า โอ้ยนี่แหละครับ หนูน้อยโอ้โห หนูน้อยเฉงเป็ดเลยผม ก็ยังดียังได้มั่ง ฝนลินลินมดคืนนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจัดการใส่ถุงก่อน เอปลดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ถุงไป ไปครับไปดูกันต่อเลย โอ้ย หนูชิงอีกแล้ว เมื่อคืนไม่ออกมา มายามรอบแรกอะ มาออกอะไรตอนนี้ <laughs> อู้ จะปลดทิ้งนะครับโอเคครับ ครับปลดหนูน้อยออกไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ยติดครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ติดอีกแล้ว นี่ครับโอ้โหแต่ว่ามดงามลุมกัด โอ้โห ไม่ต้องถอนขนกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โห นี่ครับ อุ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นู่นครับ เดี๋ยวผมไปจัดการ เดี๋ยวพยายามหลังนี้ก่อนใกล้ๆกัน ปึ๊ก โอ้ โหมดงามแรงมากครับโอ้หลังนี้ไม่ลั่นแต่บอกโอ้โหมดงามครับท่านผู้ชม เอาไปไว้รวมกันเนี่ย โอ้โหมดงาม อึ๊บ โอ้โห มดงามครับท่านผู้ชมนี่ไม่ต้องทอน <laughs> เฮ้ยแล้วตัวใหญ่ดีอยู่นี่เนี่ย นี่แหละครับเหยื่อมันคุกครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดก่อน โอ้ยปลดเสร็จแล้ว เด็ด เอาไปไป มาแล้ว เหยื่อมันคลุก ไปครับ เหลือ เหลืออีกหนึ่งสองสามหลัง สามหลังสุดท้าย แม่หมายสวยนะไอ้ตรงเนี้ยเออแต่ก็ได้เนาะ มดงามมันกัด เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน โอเคครับ โอ้ยอันนี้ไม่ติดละ เหลืออีกสองหลัง สองหลังสุดท้าย ไปพูดเลยตรงสองธงนู่น หลังสุดท้าย อ้าวท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ เหยื่อมันคลุกไผ่สีทอง ดักไว้ไหนตอนนี้อีกหลังนึงอ่ะ เหยื่อมันคลุกไผ่สีทองครับ <coughs> โอ้ขออภัย อ๋ออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ลั่นครับ โอเค เอาละครับ โอ้ตัวใหญ่ดีอยู่ตัวเนี้ย สวยๆเลยไซส์สวยๆเลย อืมมาอีกแล้ว โอเคครับหมดแล้วครับเหลือไอ้ตรงนี้หลังเดียวมันมันไม่ติดเดี๋ยวผมจัดการปลดก่อน ก็แล้วเรามาสรุปยอดกันครับ นี่เมื่อคืนได้มาสองครับนี่ อือ นี่ครับ สรุปยอดวันนี้ ตอนเช้าได้มาอีกหลายตัวอยู่ ตอนเช้าได้มา เมื่อคืนสองเหรอ เมื่อคืนสองตอนเช้าก็หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดตัวครับทั้งหมด โอ้โห นี่ครับ โอ้โหเหยื่อมันคลุก เหยื่อมันคลุกไผ่สีทองครับท่านผู้ชม นี่ครับฝนตกลินๆเราก็ยังได้กินครับ วันนี้ผม ไผ่สีทองนี่ต้องไผ่สีทองต้องบอกก่อนนะบางคนทักมาบอกว่าเอ๊ะไผ่สีทองนี่คือหัวเชื้อหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับไผ่สีทองนี่ชื่อผมเองครับ โอเคครับไผ่สีทองก็ชื่อผมอันนี้เป็นผงผสมมัน ข้าวโพดมั่งอะไรมั่งได้หมดนะครับ นี่ครับโอ้ไอแปลงนี่ครับ โอ้นี่ครับ วันนี้ผมไผ่สีทองลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับมีตัวได้คั่วแน่นอนครับ นี่